นั้นเป็นวัดคูหาสวรรค์นะคะ หรือวัดศาลาสีหน้า ส่วนด้านนี้ก็เป็นวัดกำแพงนะคะ watKhuhasawanWorawiharn นะคะ ทางเข้าอุโบสถนะคะ มีลิงอยู่ตรงซุ้มประตูด้วยนะคะ ลิงสามตัวนะคะ ทุกคนค่ะ ด้านในนี้มีรูป รูปหล่อองค์รัชกาลที่หนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็มีพระปราง พระปรางสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ จะพาเข้าโบสถ์นะคะ รูปหล่อรัชกาลที่หนึ่งนะคะ วัดสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ทุกคนค่ะ เจดีย์นะคะ แล้วก็เสมานะคะ นี่รูปหล่อของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พระปรางสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ บ่งบอกว่ารัชกาลที่หนึ่งมาบูรณปฏิสังขรณ์นะคะ แต่วัดนี้สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ อ่าเนี่ยประตูสวยมากค่ะ เนี่ยโบสถ์สมัยอยุธยานะคะ จะมีลักษณะเป็นแอ่งนะคะ จะไม่ไม่จะเป็นโค้งๆเหมือนเรือนะคะ จะไม่ตรงนะคะ ดูฐานนะคะ ทุกคนค่ะดู
สมัยรหนึ่ง เขาเป็นศิลปะสมัย
มาดูพระประธานนะคะ ทุกคนพระประธานในโบสถ์ โอ้ พระพักตร์พระประธานคล้ายๆวัด วัดปากน้ำนะคะ ตรงนี้รวมเป็น เจ้าภาพทอดผ้าป่า บูรณะสังขรณ์พระอารามนะคะ วันที่สิบสองมิถุนา นี่ทำบุญ ตามกำลังศรัทธา วันนี้ก็ ทำบุญตาม วันเกิดนะคะ พระพุทธรูป รอบๆพระประธานนะคะ ทำบุญพระป่าสามัคคีนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็หนีบ หนีบเงิน นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
บูรณะ ต่อเนื่อง
อันนี้คือศาลาสีหน้านะคะทุกคน ศาลาสีหน้า หรือจตุรมุขนะคะ ศาลาใหญ่ สี่หน้า อยู่ตรงท่าเรือนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดนะคะ ศาลานี้น่าจะเป็นเคยที่ รับเสด็จพระมหากษัตริย์อาจจะเคย เสด็จมาที่นี่นะคะ เป็นศาลาสร้างต้อนรับพระมหากษัตริย์นะคะ นักท่องเที่ยวจีนและก็ฝรั่งนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยฝรั่งเช่าเหมาลำสองผัวเมียนะคะ เที่ยวไปสุดคลองบางหลวงเลยค่ะ อันนี้ท่าเรือวัดคูหาสวรรค์นะคะ เรือโดยสารไม่มีแล้วนะคะทุกคนต้องมาทางบก แต่อันนี้เฉพาะ เหมาลำนะคะ นักท่องเที่ยวก็ตั้งกล้องถ่ายรูปนะคะ แสดงว่าวิวมันสวยนะคะ ศาลาจตุรมุขนะคะ สี่หน้านะคะ เป็นที่มาของชื่อวัดนะคะ วัดศาลาสี่หน้านะคะ
เอาถ้าชอบจริงๆ เอานี้ดีกว่าอันนี้มันก็เป็นออเดอร์
นี่ค่ะ
เอาไหมทองให้ดีกว่าการเงิน
เป็นเครื่องประดับนะคะ ความโชคลาภสายมูนะคะ ต้องมาค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้แม่ค้าเขาอธิบายนะคะ ใส่แล้วโชคลาภมายังไงนะคะ ศึกษาลองศึกษาดูได้นะคะ ทางเน็ต
มันเสียเปล่าถ้าเสียก็
กำลังรอ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อันนี้ของที่เป็นเด็กเล่นอะไรก็เครื่องประดับ อันนี้ศิลปะ
I like this
ภาพ
style of the blue and gold
ภาพ
painting. When I was in Cali,
สวยงาม
Arizona, the paintings of hat with the uh, blue
อืม อันนี้ของเด็กเล่น ตุ๊กตาตุ๊กตานี่ เครื่องประดับสายมูต้องมาค่ะ โอ้ ศิลปะภาพวาดสวยมากค่ะ